วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วกำลังจะปีใหม่เชื่อว่าหลายคนก็จะต้องมีของคงของขวัญสมมุติจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีของขวัญไปหรือว่าผู้ยงผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เราก็ต้องให้ของขวัญเขา
ครับ ของขวัญคุณเตรียมยัง
ฮะ
คุณเตรียมของขวัญยัง
เรียบร้อยให้แล้วค่ะ
ผมมีของขวัญที่เตรียมในข่าวสุดท้ายเป็นโชคลาภความร่ำรวยให้กดยาวๆนะครับไปที่ของขวัญคุณ
อู้ ต้องรอจะจบรายการอ่าแต่ว่าของดิฉันนะคะก็คือทุกคนเนี่ยมักจะซื้อกันนั่นก็คือกระเช้าปีใหม่
ใช่ครับ อ่า โอ้ซื้อต้องซื้อ อันนี้ต้องซื้อ
ใช่ไหมทุกปีอย่างผู้ยงผู้ใหญ่หรือลูกคงลูกค้าเราก็ต้องมีการขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมาแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับปีใหม่แต่ว่าอยากจะให้ดูให้ละเอียดละเอียดนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีอาจจะแบบสอดแทรกของที่ไม่ดีมาหรือเปล่า
ครับ ครับ ทำไมอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเอาไปให้เขาเสียชื่อเลยหรือเรื่องของสุขภาพก็สำคัญเพราะว่าปกติแล้วของในกระเช้าเนี่ยอาจจะเป็นของที่ทำลายสุขภาพหรือเปล่าเราใส่ของไปดีๆดีกว่านะคะ
ครับ อืม ครับ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะยังมองหาเรื่องของของขวัญปีใหม่อยู่อาจจะเป็นกระเช้าอาหารแห้งผลไม้สดหรือว่าเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ก็ได้นะ
ครับ
พวกผ้าทอของประดับต่างๆนะคะก็สามารถที่จะนำไปเป็นกระเช้ามอบให้กับคนที่คุณรักได้แต่ต้องเลือกให้ดีๆระวังจะถูกเอาเปรียบเพราะบางทีเนี่ยเขาจะซีลมาแบบนี้ใส่กระเช้าให้สวยงามเรียบร้อยบางทีอาจจะเป็นของที่ใกล้หมดอายุก็ได้โอ้นี่แหละค่ะบางทีก็ไม่ติดสลากหรือไม่ได้ลงเรื่องของราคาอย่างชัดเจนอันนี้แบบไม่ได้เลยถ้าเจอนะคะสามารถร้องเรียนไปที่สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหกได้ทันทีเลยนะคะกระทรวงสาธารณสุขเองก็อยากจะให้ระวังเรื่องของภัยร้ายที่อาจจะซ่อนมาในกระเช้าปีใหม่เพราะบางทีเราอาจจะได้ขนมนมเนยน้ำตรงน้ำตาลมาเยอะอะไรแบบนี้กินเยอะๆเสี่ยงโรคภัยจะถามหาเอ
ครับ อืม ครับ อา ครับ ครับ อืม ครับ <chuckles> ต้องเช็กดีๆ
อ ต้องเช็คดีๆหรืออาจจะลองเป็นแบบกระเช้าผักเพื่อสุขภาพหรือว่าเป็นอาหารทางเลือกหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอย่างเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมค่ะเป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าอย.เองได้ร่วมกับห้างค้าปลีกถึงหกแห่งค่ะคุณผู้ชมในการส่งเสริมการเข้าถึงผลิตภัณฑ์อาหารที่ผ่านการรับรองทางเลือกสุขภาพเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นกระเช้าที่มีผลดีกับสุขภาพ
ครับ อา ครับ ครับ ครับ
ลองสังเกตป้ายดูเขาจะแปะป้ายเอาไว้เลยว่าเป็นทางเลือกสุขภาพนะคะ
ครับ
เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยและที่สำคัญคือดีกับสุขภาพของเราด้วยนะคะอย่างที่บอกสังเกตง่ายๆมันจะมีป้ายอยู่ว่าทางเลือกสุขภาพเราจะได้แบบอุ๊ยหรือเราเลือกสิ่งดีๆให้คนที่เรารักดีฉุกคิดขึ้นมาก่อนนะคะจะได้ปลอดภัยจากโรคต่างๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้ามันมีแต่พวกหวานมันเค็มกินเข้าไปเยอะๆมันก็จะสะสมอาจจะไม่ใช่การเจ็บป่วยแบบรุนแรงทันทีแต่ว่ามันจะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
อา ครับ อืม ครับ อืม
อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่งผลต่อทั้งสุขภาพของเราแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมด้วยเขาบอกว่าอาจจะเสียถึง
อืม
หนึ่ง จุดหก ล้านล้านบาทต่อปี
โอ้โฮ
ในเรื่องของสุขภาพกับโรคที่มาแบบนี้นะคะ
ที่ต้องเอามาดูแลรักษาใน
ใช
โรค่กลุ่มนี้
ถูกต้อง
ซึ่งโรคกลุ่มนี้อย่างที่คุณปุ๊กบอกไปครับว่าอาจจะไม่ได้มาทันที ไม่ได้เห็นผลทันทีแต่โรคกลุ่มนี้ครับกับผลิตภัณฑ์อาหารเหล่านี้จะมาเป็นแพ็กเกจ
อืม อืม เป็นแพ็กเกจโอ้
มาเหมือนกระเช้าเนี่ยแหละครับเขาจะมาเยอะมากความดันหัว่ใจเบาหวานเขาจะมาเป็นเซตของเขาเลย
โอ้ ใช โอ้ คือเหมือนพอเจอหนึ่งปุ๊บมันจะสองสามสี่แถมมาด้วย
ใช่ครับ มาเป็นของแถมเลยครับ
อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
ถูกต้องอ่ะเพื่อเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย.เขามีการเปิดตัวยุวทูตอย.น้อยอุ้ยน่ารักจังเลย
ครับ
เพราะว่าให้เหมือนไปเริ่มความรู้ตั้งแต่เด็กๆเลย ให้เด็กเนี่ยแหละค่ะมาเรียนรู้นะคะ เป็นนักสื่อสารผลิตภัณฑ์สุขภาพยุคใหม่นี่ปีแรกเลยนะคะนำร่องสำหรับสถานศึกษาต่างๆในกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละค่ะ
ครับ
มีน้องๆ สี่ร้อย กว่าคนเลยที่เขาผ่านการฝึกอบรม
ครับ
จะได้มีทักษะในการคิดก่อน แล้วก็วิเคราะห์แยกแยะว่าเอ๊ะอันนี้ดีหรือเปล่าอันนี้ดีกับสุขภาพไหมนะ เป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริง แล้วก็ให้ผู้นำตัวจิ๋วของเรานี่แหละค่ะไปให้ความรู้กับเพื่อนกับครอบครัวหรือชุมชนของเขาเนี่ยค่อยๆกระจายต่อไปถึงข้อดีข้อเสียต่างๆ
ครับ อืม ครับ
จะได้เลือกซื้อสินค้าที่ดีต่อสุขภาพนะคะ หรือว่าใครอยากตัดสินใจไม่ถูก เอ๊ะ อันนี้ดีหรือไม่ดี ถ้าเป็นแบบนี้จะซื้อแบบไหนดี
อืม
ปรึกษาน้องๆ กูรูได้นะคะ กูรูตัวน้อยพร้อมเป็นที่ปรึกษา แล้วก็จะให้ความรู้เรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ กินดีอยู่ดีชีวิตยั่งยืนรับปีใหม่
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นหมุดหมายเริ่มต้นอย่างหนึ่งก็ได้นะในปีให่
ใช
ม่นี้ว่าพอเริ่มปีใหม่ หกเก้า ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะรักษาสุขภาพกินดีออกกำลังกายเพื่อ
ครับ อา
ให้ของขวัญกับตัวเราเองนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ